เฮ้ย
กันพร้อมกันสองคน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เสียงแล้วน็อก เอื้อ โอ้ยจะบอกมาทำไมวะ
เลยครับ
แยกย้ายก็ได้นะ
มากเลย
ได้
มากเลยยังไม่ทันเริ่มเลย
ไป
ติ๊กทีครับ ติ๊กทีครับ ลงไหนครับ
ลงไหนกันบ้างน่ะ
ลงแม่งเลยแล้วกัน ไปละ
โอเค ไปด้วยไปเลย
โอ้โห
โอ้อย่างนี้ ลงมานี้จริงด้วย
โอ้ลง
เหมือนนัดกัน
ตีนั้นต้องมาแล้ว
แล้วตีนู้นก็ไปลงไกลๆโอเค
เอ๊ะเอาด้วยเป้า
มีตี้ใกล้ๆนี้ใกล้ๆนี้ติ๊กติ๊กเหลืองมาแล้วติ๊กเหลืองมาแล้วบ้านเนี้ย
ไม่มีใช่ป่ะพี่
อุ้ยโหพี่ริวอืมโลนะเมื่อกี้
อุ้ยเน็ตไม่ดี
เฮ้ย
หลังคาสองคนเลย
ใครก็คนไฟลุกนะ
หลัง
อยู่น็อกอยู่น็อก น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
ตายไหม
อ๋อหอ
น่าจะ reset กันบนหลังคา
ใช่ใช่ใช่
มีแจมว่ะมีคนแจมว่ะ
โอ้โห
โอ้เน็ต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 
เฮ้ยกลางวงเฉยเลยว่ะ
ยิงไม่เข้าหัว
มีคนวิ่งอยู่นอกบ้าน
มีคนวิ่งอยู่บ้านนอก
นี่เนี่ยเนี่ยเข้าไปในโรงจอดรถละใครอ่ะ
เฮ้ย
อุ้ยปืนน่ากลัว
อุ้ยใจเย็นเด้อ
ผมไปตรงนี้ให้
โอ้โหแล้วโดดแล้วโดดตามเลย
อืม
หิวหิว
ส่งด้วยนะ
เขามีนะพี่เขามาฟัง
เราจะเข้าชาร์จไหม
นี่
มีคนยิงเราแล้วมีคนยิงเราแล้ว
นี่
อยู่ด้วยกันอย่างนี้มันก็ทำอะไรไม่ได้ พูดอะไรก็รู้หมดเลย
ตี้มิดดัมเขา เอาสุดว่ะ มุมอร่อยหน่อย
กลัวหลังเข้าอ่ะ มีเยอะป่ะ
เฮ้ยล่วง
หน่อยก็ตายไปวิ่งเอารถหน่อย โอ้ยนั่งพอดีเลย
อุ้ยเชี่ยติด
ตรงไหนวะน่ะ
เฮ้ยตีนี้เขาตึงนะก็มีแต่ตัวตึง
อยากเหลี่ยมอร่อย
คนจะลุมเราอะในป่า ฟิวระวัง
โอ้โห
เพื่อนมีแต่คนมันจะมีแต่คนยิงเรา
เฉียดหัวว่ะ
หลุด
นิดเดียวอ่ะ เกือบหลุดอ่ะแน่ๆมีเสียง
กันพร้อมสองคน
สไลด์เหรอพี่ติ๊กอะ
เจ็บอยู่นะไม่รู้ยะ
การหายใจ
มับเขาให้
เจอ
ผมไม่ถนัดเป็นเอสเลย
อะไรช่างอ่ะ
อืม
วงแรงนะจ๊ะ
ใครอะใครอะใครอะ
เจ้า
เงียบจัดจัด
จริงเปรี้ยเปรี้ยเลยอ่ะ
เป็นจัด
แต่
ไม่เห็น
ไข่หน้า
สุดยอดเลยอ่ะ
ไม่
คม
แต่คือไม่เห็นหัวอยู่บนหน้าต่างเลยอะ
เจอแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
แล้วมองไม่เห็น
เห็นแล้วเรียบร้อย
มองไม่เห็นอ่ะ
โอ้แล้ววงอย่างเหี้ยเลย เป็นไหนก่อนเนี่ย
อืมทางซ้ายยิง ทางซ้ายมาทางซ้ายไปแล้วทางซ้ายมา หัวทางซ้ายพี่ยิงมาแล้วนะ
โอ้แล้วบ้านอยู่ยาวๆอ่ะบอกเลย
อยู่ตัวนี้
อืม
เสียงแล้วร้องเอื้อ
ตกรถ
ยังไม่ทันใส่เกียร์เลย
ต้ามาเร็วต้า ได้เวลา ได้ ได้เวลาชนบ้าน
โอ้ย
โอ้
เออไอ้สัส
โอ้ยเอา เอา
แม่งหมุนมาโดน
ไอ โอ้ยจะบอกมาทำไมวะ
คิวถือบาซูก้า
วิ่ง วิ่งทางซ้ายวิ่งทางซ้าย ทางซ้ายสโมกซ้ายสโมก
ต้นไม้ต้นหน่อยเดียว ต้นไม้ต้นหน่อยเดียวเองเมื่อกี้
เฮ้ยเหี้ยลูกหมด โอ้ my god เกือบแตก
ต่อมียาพี่
ได้เลยครับ
เอ็กกุลุ
โอ้
จังหวะนี้ ยังไงฮะ
โคตรนิ่งอ่ะบอกเลย
สไนนัดเดียวขอคมคม
ขอจมจม
มิดดัมทีมมิด
เฮ้ย เฮ้ยไม่เห็นจริงดิ
เออ พี่หลุดพี่เลย
อืม
เอาดี
คิดเหมือนพี่เลย
ปล่อยบัง
แล้ว กระโดดใหญ่ๆเขากระโดดใหญ่
โดดสูงด้วยนะ
เวนละ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เห็นนะเห็นนะเห็นนะทำอะไรอยู่อะ เห็นนะเห็นนะ
โอ้โหสโมกก็หมดอ่ะไม่รู้จะทำอะไรเลย